อ่ะตอนนี้นะครับผมอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวใจครับ เชิญริทมาคุยด้วยดีกว่าเอาริทเดอะสตาร์
เอ้ <laughs>
นะครับ ครับ
ขึ้นเวทีขึ้นเอ้า
มาทำอะไรครับ
ผมมาบนเวทีขนาดนี้ มาซักผ้ามั้งครับ
ครับ
นะครับเอ้าทำไมเป็นว่างๆข้างหลัง ฮะอ๋อ ยังอยู่นะครับบางคนก็กลับบ้านกันไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
นะ
ด้านหลังมาข้างหน้าได้นะครับ
ด้านหน้าก็ไปข้างหลังได้นะครับ
จะไปทำไมครับ
เอาก็ <laughs> เป็นสลับที่นั่งกันไง
เอาเลยนั่ง
ครับ วันนี้นะครับก็ฟังเพลงเดี่ยวจากริทและก็กันไปแล้ว
ครับ
นะครับ
อ่ะ
ก็ อยากฟังเพลงคู่ไหมครับ วันนี้จะมาร้องเพลงนกเขาคูรัก
คู่รักนะครับผม
บ้า
ไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะ
ร้องเป็นที่ไหนเราโอ้
ดู เอาสัก
นกเขารู้จุ เอาร้องได้ ใครอยากร้องเพลงคู่ขึ้นมาร้องกันได้นะครับผม
เพลงที่เราเตรียมมาคือเพลงอะไรครับกันครับ
เพลงอะไรครับดีครับ
เอา ผมถามคุณ
อ้าว
ครับ
เราไม่บอกชื่อเพลงแบบนี้ครับ
คือเพลงนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้
เพราะว่า
คือเพลงนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้เพราะว่ามีละครเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่มาถ่ายที่นี่
อ๋อ
คือเรื่องนั้นคือเรื่องว่า
เรื่องอะไรครับ
เรือนแพครับ
เดินแพถ่ายแม่น้ำครับ
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อไม่ได้ถ่ายบนภูเขา
ไม่ใช่ครับ แพบ้านคุณอยู่บนภูเขา
อ๋อ เอาแพอะไรเราน้ำตกไง
อ๋อ
คือเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขาใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เราก็เลยอยากนำเพลงนี้มาร้องกัน
ใช่
ไปฟังกันเลยไหมครับ
ดียังดีกว่าครับ
เอา
คุยกันก่อน
คุยกันก่อน
คิดถึง
กลัวง่วงนอนไงเห็นโต๊ะข้างหลังหายไปหมดแล้ว
อ๋อ ง่วงไหมครับ
ถ้าง่วงก็ลองกินแคปป้าดูนะครับ
<laughs> กินแล้วจะเป็นไงครับดิครับ
นอกจากจะไม่ง่วงแล้วเนี่ย
ครับ
คนข้างๆเก้าอี้เนี่ยอาจจะ ไม่ได้นั่งนิ่งก็ได้
ดีๆอะไรแปลว่า
ก็สนุกคึกคืนไงลุกขึ้นมาเต้นกัน
อ๋อ เข้าใจ
นะครับ
นะครับ
อะไรบางคนหน้าตายิ้มกุ้มกิ่ม นี่ล้อเล่นไปฟังเพลงกันเลยดีกว่า
ครับ
นะครับ
ให้รักเดินทางมาเจอกันครับ
ครับ
เมา
ใจ แต่คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน ไม่เคยจะมองตากัน ได้แต่คิดและทำอะไรไปตามกัน โดยไม่สน ใคร ต้นเหตุของรอยน้ำตา ไม่เคยเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจ มันเป็นเพราะความไม่รู้ไม่เคยดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ ได้แต่ทน เก็บไว้ ผิดอะไรไม่เคยคิดทางเมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม ถ้าหากว่าเราพูดกัน คงไม่ทำให้สองเราต้องร้องไห้ คงเพราะความไม่รู้ ให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ อยากให้เป็นอย่างนั้น พอจะทำให้กันได้ไหม เมื่อไรเธอเข้าใจ เมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรเธอเข้าใจ ได้ไหม คนดีช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงามอยากจะลบเลือนภาพเก่าๆอยากจะทำให้เราได้เข้าใจกันสักครั้ง Yeah, yeah. พร้อมกัน เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ดิ่งไหม ของดีช่วยพังทลายกำแพงที่มีให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม ที่สวยงาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ นะครับ
นะครับ
วันนี้ก็คงหมดเวลาของพวกเราทั้งสองคนแล้วนะครับวันนี้
ครับผม
นะฮะ อะไรครับ
ครับ
เอาอะไรครับเอา
อ๋ออยากฟังเรือนแพเหรอครับ เรือนแพได้ครับริทเขาให้ริทร้องเรือนแพ
เขาให้การร้องครับ
โอเค
ครับ
อ่ะตั้งใจฟังนะครับเป็นเพลงที่เพราะที่สุดในประเทศไทย เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา รินระงมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รักความชื่น ชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวลอยู่ในสุขที่จะพัน
แม่น้ำวิมานน้อย ลอยตุปอง
อันนี้เตรียมมานานมากเตรียมบนรถมานานมาก
ไม่ใช่ นะครับ เนาะนะครับวันนี้ทุกคนก็คงมีความสุขกันมากมายนะครับได้ข่าวว่ามีกิจกรรมกันมาตั้งแต่ในช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วใช่ไหมครับ นะครับก็คงจะเหนื่อยคงอยากจะพักผ่อนกันแล้วนะครับ
ครับ
หรือเปล่า ฮะ
ยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อยนะครับ
นะครับ แสดงว่า
แสดงว่า
ของเขาดีจริงๆนะครับ
ใช่ โอ้ย
ดังสุภาษิตที่ว่า
น้ำมา
ในมหาสมุทร บริจาคด่วนดีกว่า
กันครับ มุกคุณแป๊กครับ
ครับผมรู้แล้วครับ
ดังสุภาษิตที่ว่า
น้ำมา
ไม่กล้าเล่นเลยสายตาจับจ้อง นะครับวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคนมากเลยนะขอบคุณนะครับบูธนะครับแล้วก็ขอบคุณแคปป้านะครับที่แบบว่า
ครับ
พาเราสองคนมาสนุกสนานด้วยกันในวันนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้บูธแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองเนาะ
ครับ
ร่ำรวยๆนะครับผมขอให้ มีหลายๆสาขาเพิ่มสาขาอีกเยอะๆเลยนะครับผม
ครับ ครับถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับวางซีดีลิงก์กับกันไว้ด้วย
นะฮะ ถูกต้องครับ
นะครับ
นะฮะ
นะ ค่ายอื่นศิลปินอื่นจะว่าช่างมันครับเราเอาขายได้เยอะนะครับ
ครับสัก
<laughs> วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีคร
คร บสวัสดีครับขอบคุณคัรับ
บ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขอขอบคุณกันมากนะคะถ้ายังไงนะคะ support center แก้วขอ remind นิดนึงนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ